สวัสดีครับมื้อนี้ Esan Madame Tik พามาภูลังกาครับพี่น้องครับ มาเก็บมาเกาลัดครับ เกาลัดไทยครับ หรือว่ามะกอครับ
สรรพคุณดีดีเลยพี่น้อง แก้ไอแก้เสมหะได้อย่างดีเลย แล้วก็บำรุงตับบำรุงม้าม เบิ่งใบของเขาบ่ล่ะ
เขา เขามีฤทธิ์ อุ่นครับพี่น้องครับ เป็นยาที่มีฤทธิ์อุ่นครับ เป็นยาบำรุงไตครับพี่น้องครับบำรุงม้ามครับ เต็มป่าเลยครับพี่น้องครับ
แก้ไอแก้เสมหะได้นำเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า น้ำผึ้งนี่มีแม่นเบิดครับพี่น้องครับ จ้า เกาลัดไทยครับ เป็นยาบำรุงม้ามบำรุงไตครับพี่น้องครับ
ใส่เนื้อทางในเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
หรือว่าคนที่เป็น อันอาเจียนดูๆหรือว่าไอเป็นเลือด แล้วก็แบบเลือดดังออกดูๆนะ
จ้า ครับผม
คือกินผลของเขาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
หรือว่าคนที่คนที่ถ่ายออกมาเป็นเลือดคือกันพวกนี้มันฤทธิ์ในการห้ามเลือดอยู่แล้ว รสของเขาใส่ลูกนี่แหละ
ครับอยู่ทินภูลังกานี่หลายเนาะพี่น้องมันคุณหมอออมเนาะ
แม่น
อำเภอ
เฮาก็หาว่าเคยเห็นต้นจริงเคยกินแต่หมากบ่เคยเห็นต้นเด้อเทื่อ
จ้า จ้า ต้นบางใหญ่ครับผม
นี่เพิ่นหมายเลขสองไว้ ภาวนาว่าอย่าตัดเด้อหมายไว้จั่งซี้ <laughs> อีหลีเด้อเสียดาย
ครับ เต็มพื้นครับพี่น้องครับ
มา มาเก็บกับพี่ติ๊กกัน ใส่ความสามารถพิเศษดูพี่ติ๊ก
ก็มีหนามครับ
ต้องระวังหนามเด้อพี่น้องเด้อ
เกาลัดครับ เป็นยาบำรุงไตนะครับบำรุงม้ามครับ
แก้ไอแก้เสมหะได้อย่างดี
ครับผม มีในเขาอยู่ทางในนะครับ
อืม
มีใน
โหดแม่นเบิดเลย
ใบเขาก็เป็นสวยงามเนาะใบเขาเป็นแสกเนาะ
อืม
ใบเป็น หนาม
พันธุ์เดียวกันกับเกาลัดเลยเด้อพี่น้องเด้ออันเดียวกันนั่นแหละแค่มันเป็นพันธุ์เกาลัดป่าพันธุ์ไทย
ครับ พันธุ์ไทย อันนี้พันธุ์ไทยครับ
ลูกสิน้อยกว่า แต่รสชาติเดียวกันเลยหวานมันคือกัน
จ้ะ จ้ะ
ไปย่างเข้าไปเบิ่งอีกดูพี่ติ๊ก
ป่าอุดมสมบูรณ์ครับ
มีอีกบ่ต้น มีต้นเดียว
จ้ะนี่ต้นเดียวครับ
อืม มีต้นเดียวริมทาง
เต็มพื้นเลยครับพี่น้องครับ
เก็บเก็บปวดอุ้ยปวดปวด
ต้องใส่ถุงมือคุณหมอ
อืม
เต็มพื้นเลยครับ
ปวด
สวยงาม
แกะโซ่นี่น่าจักอ่านดูนี่ แกะตัวนี้ ลองมึงดู ผู้บ่เคยเห็นมันก็อยากเห็นได้วิตอนแกะ เคยแต่เบิ่งคลิปคนอื่นที่เพิ่นเก็บเกาลัดอยู่ต่างประเทศนะนะ
จ้ะนี่จ้ะ
เพิ่นเอาเท้าเหยียบเลยอันนั้น
จ้ะเกาลัด เกาลัดไทยครับ ลูกเขาบสุก
ลัดเกาลัดป่าเนาะ
เกาลัดป่าครับ
พากันจ่มอยากถ่ายเนาะ ก็ได้พ้ออีหลี
ครับ ตอนนี้มันเป็นผักหายากแล้วครับ
ภาคใต้ก็มี มีเบิดทุกภาคเลย
จ้า จ้า
ภาคเหนือก็หลาย ภาคอีสานก็หลาย
จ้า
บ้านเราก็ฮ้องบักกอ คนใต้ก็ฮ้องบักกอคือกัน
เป็นยาบำรุง บำรุงไตเด้อพี่น้องเด้อ
บำรุงไต บำรุงม้าม
บำรุงม้ามครับ
แต่คนที่เป็นท้องอืดท้องเฟ้อดู๋ดู๋กินบ่ได้เด้อ เพราะว่าตัวนี้แฮ่งสิไปเฮ็ดให้ท้องอืดท้องเฟ้อ
ครับ
แล้วก็คนที่เป็นไขข้ออักเสบกินบ่ได้คือกัน ตัวนี้สิเฮ็ดให้ปวดข้อ
เป็นยารักษาวัณโรคผมเด้อ
อืม
ครับผม
แม่น
เป็นยาแก้ไอครับพี่น้องครับ
ใช้ได้เทิงเปลือกเทิงเนื้อในเด้อพี่น้องมาเฮ็ดยา คนจีนเขาก็เอาไปเฮ็ดยาคือกันเด้
ครับ
ใช้เกาลัดนี่แหละเอาไปเฮ็ดยา
ครับ
สิคั่วก็ได้สิต้มก็ได้เนาะพี่ติ๊ก
ครับ
แต่บ้านเราเพิ่นนิยมต้มเนาะ
คือสะดวกไง
อืม ถ้าคั่วมันต้องคั่วกับหินอันนั้นน่ะ คือเกาลัดใหญ่
ครับพี่น้องครับมื้อนี้กับพามาเก็บ มะกอป่าครับหรือว่าเกาลัดไทยครับพี่น้องครับ เป็นยาที่บำรุงม้ามบำรุงไตครับพี่น้องครับ สรรพคุณดีมากๆเลยครับพี่น้องครับเพราะว่ายุคสมัยนี้คนเป็นโรคไตหลายพี่น้องครับ กินมะกอไทยนะครับเด้อ มะกอป่านี่ครับเป็นยาดีครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมในเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่ครับมื้อนี้สวัสดีครับ